มาหรือยัง เดี๋ยวขอดูก่อน มันต้องเด้งทำไมไม่เด้งวะ ขออนุญาตนะครับ เพลินไม่ค่อยเชี่ยว Discord เท่าไหร่ Connection authorize friend request voice and video โอเค ได้ละเยตินะครับ เสียงน่าจะปกติดีละตอนนี้ อ่ะ ครับ ขอบคุณซอฟมาก ซอฟก็แชร์หน้าจอต่อให้แล้วนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเผอิญมันเกิน 50 คนละ ถ้าเกิดเข้ามาแล้ว ดู stream ของผมไม่ได้ก็ดูของซอฟแทนแล้วกันนะครับ อ่ะ บริษัทเขาก็จดที่ คือเขาอยู่ตัวเขาอะนะครับแดเนียลอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ แล้วก็เขาจดคู่กับ co-founder นะครับ co-founder ที่ชื่อว่า มาร์คดอสันนะครับ ซึ่งแดเนียลความจริงเขาก็ไม่ใช่คนมือใหม่อะไรขนาดนั้น เขาทำงานที่ Google มาเป็น PM 2 ปีนะครับ ส่วนมาร์คดอสันก็ อยู่ที่บริษัท Factual ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ เสียงหอนเนาะ อาจจะต้องให้เมย์ออก โอเค เสียงมันน่า
ออกแล้วออกแล้ว
โอเค เสียงไม่หอนแล้วยัง โอเคยัง เอโคยังเอโคอยู่ไหม ทดสอบทดสอบ
หอนแบบไหนพี่เฟิร์ส
บรู
ว่าแล้ว
โอเคแล้วนะครับอ่ะขออภัย ซึ่ง สองคนนี้เขาก็ไม่ใช่มือใหม่ขนาดนั้นนะ ก็ทำงาน PM ที่ Google มา 2 ปี ความจริงเขาก็ ค่อนข้างน่าจะเชี่ยวเลยแหละ แล้วเขาก็ออกมาแล้วก็เปิดบริษัทเนี่ยครับFanbase Lab นะครับ แล้วก็เปิดทั้ง Quixotic แล้วก็เปิดทั้งStratos ออกมานะครับ โดยที่Headquarter ของเขานะครับเขา ผมปิดไปแล้วแน่เลย Headquarter เขาอยู่ 2 ที่นะครับ อยู่ที่ลอสแอนเจลิส1ที่ แล้วก็ ซานฟรานซิสโกอีกหนึ่งที่นะครับ LA Los Angeles ซึ่งสองที่เนี้ยมันไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะครับ คือขับรถได้ประมาณสัก3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็ซานฟรานอยู่แถวๆนี้ LA อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสองที่ที่ ไม่มีปัญหาเรื่องระยะทางนะครับ แต่ว่าก็งงเหมือนกันนะว่าบริษัทเขาเล็กมากเลยนะ เขามีอยู่แค่ประมาณ 6 คนนะครับ แล้วก็ความจริงคนที่ active อยู่ตอนนี้มีแค่ 3 คนที่เป็น full time แต่ว่าเขาก็เปิด headquarter 2 ที่นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับ บริษัทนี้นะครับ raise fund ไว้นะครับ ก็ คือไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินตัวเอง ก็เริ่มต้นคือ raise fund เลยนะครับ เปิดตัวบริษัทวันที่ 28 ปีที่แล้วนะครับ 28 มิถุนา2021 แต่ว่า raise fund นะครับ raise ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนาก็คือก่อนหน้านั้นประมาณ 2 อาทิตย์ แปลว่าเขาเซ็น funding ได้เรียบร้อยแล้ว 1.5 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งไม่น้อย แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินประมาณสัก 40-50 ล้านประมาณนั้นสำหรับseed funding นะครับ อาจจะดูว่ามันจะเยอะอะไรแบบนั้นนะเนาะแต่ว่าสำหรับการอยู่ที่อเมริกาอะไรเงี้ยเงิน seed fund เท่านี้จริงๆเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ ถามว่าอยู่ได้นานแค่ไหน ความจริงอยู่ได้ประมาณปีครึ่งนะครับปีครึ่งถึง2ปีแล้วแต่ว่าเขา จ้างงานแล้วก็เขา ใช้ มีเสียงแทรกนะครับแป๊บนึงขอดู ใครเอ่ย มีอยู่ได้ประมาณปีครึ่งซึ่งถึงตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆปีครึ่งพอดีนะครับ ก็ make sense ว่าทำไมเขาถึงมาประกาศตอนนี้ว่าเขาจะปิดบริการนะครับ ส่วนเกี่ยวกับ FTX ไหมเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกทีนึง ไงก็ตามมาดูค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของ Quixotic นะครับ เห็นป่ะข้อมูลแน่นนะครับเขาแค่ปิดบริการแต่ว่าเรามีข้อมูลมาให้เทียบนะครับเอามาวิเคราะห์กันต่อเอง อันนี้คือเป็น เนื้อหาที่เขารับสมัครงานนะครับซึ่งเขารับสมัครงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ เขาให้รายได้อยู่ที่ปีละ 100,000 กว่าเหรียญจนถึง 135,000 เหรียญนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ราคาปกติของสตาร์ทอัพแล้วกันที่เขาจะให้กันนะครับ รวมถึง Facebook Google อะไรเขาก็ให้ประมาณนี้แหละนะครับ
เท่าไหร่นะ
ประมาณ 100,000 ถ้าให้เฉลี่ยประมาณ 120,000 เหรียญ 120,000 เหรียญ คูณเอาประมาณสัก4ล้านกว่าบาทแต่ว่าจ่ายภาษีจ่ายอะไรไปก็เหลือครึ่งเดียว ประมาณนั้นนะครับ
2 ล้าน
แล้ว ประมาณ2ล้านนิดๆที่เขาได้แต่ว่าอันนี้เป็น rate ปกติของการทำงานที่นั่นนะครับ คราวนี้ก็ลองคำนวณแล้วกันว่าเงินที่เขาได้มา raise fund เขา raise มา 1.5 เนาะแล้วก็เขาก็มี burn rate อยู่ที่ประมาณ คูณซะว่ามีพนักงานอยู่4คน5ตอนจริงๆเขามี6คนครับก่อนหน้านี้นั้น burn rate 1ปีของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 700,000 เหรียญ แล้วก็ผ่านมาปีครึ่งแล้วก็ประมาณ1ล้านเหรียญละ1ล้านเหรียญ แล้ว ประสบเหตุนะครับก่อนหน้านี้ก็น่าจะจำได้ประสบเหตุแฮก แล้วก็สูญเสียไปเป็นหลักแสนเหรียญเหมือนกันอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเงินอีกหนึ่งก้อนที่เขาก็ต้องเอาเงินจากไอตัว funding ตรงนี้มาโปะนะครับสุดท้ายเงินก็น่าจะอยู่ถึงจุดร่อยหรอประมาณหนึ่ง ถึงจุดร่อยหรอขนาดที่ว่ามันเหลือศูนย์แล้วก็เลิกทำเลยไหมไม่ แต่ว่าปกติแล้วอะในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น่าจะเหลือเงินอยู่ได้แค่ประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็จะเป็นช่วงสำหรับสตาร์ทอัพคือช่วงที่เขาจะต้องขยาย หา funding ก้อนใหม่ ตอนหา funding ก้อนใหม่เนี่ยเขาก็ ถ้าเกิดหาได้เขาก็จะสามารถ operate ต่อได้ก็จะเป็นราวต่อไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้เขาก็ต้องปิดกิจการไปแล้วก็เท่าที่ดูจากที่เขาช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องหาใหม่แน่นอนเพราะว่าเงินเขากำลังจะหมดแล้วดูจากที่คำนวณน่ะ ไม่ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ FTX ซะทีเดียวด้วยซ้ำเพราะแต่ว่ามันแค่เผอิญช่วงเดียวกันแต่ความที่มันจะเกี่ยวข้องอ่ะมันจะน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ว่า เงินเขาเหลือน้อย แล้ว การที่เขาไป raise fund ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงที่เหมาะกับการ raise fund อะไรเลย เพราะว่า FTX มันสร้างความ เสื่อมเสียให้กับวงการบล็อกเชนมากๆ การที่จะเดินไปหาบอกว่าเนี่ยเราจะทำโปรเจกต์บล็อกเชนต่อ แล้วก็ อยากจะได้เงินเพิ่มอีกสัก 3 ล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ยากมากนะครับ ยากมากที่จะหาได้ในนาทีนี้ โดยที่ สำหรับไอตัว balance sheet ของ Quixotic นะครับ ไม่แน่ใจว่า ให้ดูแล้วกันว่าตั้งแต่เขาทำมาเนี่ยเขาได้เงินมาเท่าไหร่ stat แบบ all time นะครับ all time เรายังอยู่อันดับ 4 อยู่นะครับ all time เนี่ยเขาได้มาประมาณ ลองคูณแล้วกัน อันนี้ได้มา 20,000 กว่าเหรียญ คูณ 2.5 นะครับ เอา volume ทั้งหมดรวมกัน ถ้าให้รวมกันทั้งหมดให้ดูด้วยตาคร่าวๆอ่ะ น่าจะประมาณ 3 ล้านเหรียญแล้วกัน 3 ล้านเหรียญ จึ๊กจึ๊กคูณ 2.5% แต่ว่าเขาได้เงินมาที่มันเป็นรายได้อะแค่ 75,000 เหรียญ จากการเปิดบริษัทมา 1 ปีกว่าๆ ซึ่ง 75,000 เหรียญเนี่ยมัน จ่ายเงินพนักงาน 1 เดือนยังไม่ได้เลย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงประสบปัญหาว่าเขามีแต่การจ่ายแต่เขาไม่มีรายได้กลับมา แล้วก็จำเป็นจะต้องปิดบริษัท คือถ้าเกิดเขา จ่ายไป 1 ปีเขาได้กลับมา 6 เดือนอะไรเงี้ยเขายังพอโอเค มันยังพอมีวิธีที่จะ หารายได้มาปก แล้วก็ทำให้มันเกิด break even แล้วก็กำไรได้ แต่ด้วยเหตุการณ์แบบเนี้ย รายได้ตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมาเขายังไม่พอจะจ่ายเงินเดือนพนักงานแค่หนึ่งเดือนเลย แต่นั้นในเนี้ยชีวิตลำบากละ นะครับ อันนี้อาจจะเห็นภาพแล้วล่ะว่า สถานการณ์ทางด้านของ ไอตัว business ของเขาอะ มีจุดบกพร่องจริงๆ แล้วก็จุดอ่อนจริงๆ แล้วก็ ถ้าเกิดเขา run ต่อไปอีกสักปีหนึ่ง2 ปีอะไรเงี้ยแล้วตลาดกลับมา มันก็ยังไม่เห็นช่องทางนะว่ามันจะทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบที่ทำให้มัน volume พุ่งกระฉูดขนาดนั้น จนสามารถชนะ OpenSea สามารถมา break even ได้อยู่ดี อันนี้ก็ด้วยมุมมองของทาง คนที่เป็นVC นะครับ เขาก็คงมาเห็นว่าความเสี่ยงไม่น่าจะโอเค เมื่อกี้นี้สตังถามว่า VC เป็นไปได้ไหมที่แตกนะครับ ลบไปแล้วแต่ว่าแอบเห็น เป็นไปได้ไหมว่า VC ไปแตกกับ FTX นะครับ เป็นคำถามที่ดี VC 3 เจ้านะครับ ที่เขาไป ขอ funding มานะครับ 1.5 ล้านเหรียญนะครับ มี 3 บริษัท 3 เจ้า เป็นบริษัท 2 เจ้านะครับ Lead Funding โดย Index Ventures ซึ่ง Index Venture เป็นVC ของยุโรปนะครับVC ของยุโรปตรงนี้ เขา แต่เป็น VC ยุโรปก็จริง แต่ว่าเขามีบริษัทที่อยู่อีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ที่ซานฟรานด้วย อันนี้เป็น lead investor นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจ่ายเงินไปเท่าไหร่